ສະບາຍດີທຸກທ່ານ ສະບາຍດີ ຂ້າພະເຈົ້າ ທົງໄຊ ປີຊາ ເພັດເມືອງລາວ ມື້ນີ້ເນາະ ຂ້າພະເຈົ້າຈະມາໃຫ້ຄວາມຮູ້ເລື່ອງລາວຂອງການຂັບເຄື່ອນອົງກອນທ່ານເນາະ ຂັບເຄື່ອນອົງກອນໄປສູ່ຄวາມສຳເລັດເນາະ ຕາມລະບົບນະໂຍບາຍຂອງບໍລິສັດ ພລັສໂກລາວ ທຸກທ່ານ. ຊຶ່ງໃນບໍລິສັດ ພລັສໂກລາວ ເຮົານີ້ ເຮົາຈະມີລະບົບໃນການເຄື່ອນທີ່ຊັດເຈນເນາະ ຊຶ່ງເຮົາກະບໍລິສັດກໍຊິພາທີມງານຂັບເຄື່ອນຕາມແຕ່ລະວົງກົມເນາະ ຊຶ່ງໃນນາມຂອງ ສາມ เอส หนึ่ง พี Academy ນີ້ກໍຄືຈະເປັນ ອ່າ ຊື່ຂອງລະບົບໂຮງຮຽນຂອງບໍລິສັດ ພລັສໂກລາວ ທ່ານເນາະ. ຫົກວົງກົມສູ່ຄວາມສຳເລັດທ່ານ. ສາມ เอส หนึ่ง พี ໝາຍຄວາມວ່າ ສາມ เอส ก็คือ เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม แล้วก็ หนึ่ง พี เนาะ ส่วนจะเป็น บี พี Matrix เนาะ แล้วก็มี พี หนึ่งสองห้า เฮามี หก ວົງກົມท่านเนาะ สาม เอส หนึ่ง พี หมายความว่าในส่วนของ สาม เอส หนึ่ง พี นี่แม่นให้สมาชิกกับผู้นำผู้บริหารรับผิดชอบเนาะ ส่วนอีกสองวงกลมนี่สิเป็นภาคของบริษัทเป็นคนรับผิดชอบโดยตรงท่านเนาะ. ສະນັ້ນຖືວ່າອັນນີ້ຄືເປັນແຜນງານທີ່ຈະນຳພາທີມງານຂອງທ່ານໄປສູ່ຄວາມສຳເລັດເນາະ ໂດຍທີ່ທ່ານເລີ່ມຕົ້ນຈາກ ເອສ ໜຶ່ງ ກ່ອນ ເອສ ໜຶ່ງ ແລ້ວກໍຍັບ ຫຼັງຈາກສຳເລັດ ເອສ ໜຶ່ງ ແລ້ວເຄື່ອນຄົນມາໃສ່ ເອສ ສອງ ເນາະ ອ່າ ສຳເລັດ ເອສ ສອງ ເຄື່ອນມາໃສ່ ເອສ ສາມ ສຳເລັດ ເອສ ສາມ ເຄື່ອນມາໃສ່ หนึ่ง พี ນີ້ຄືງານຂອງຜູ້ນຳແຕ່ລະຄົນເຮັດ ເຮັດສີ່ວົງກົມນີ້. ຫຼັງຈາກນັ້ນແລ້ວເນາະ ຜູ້ໃດທີ່ເປັນທີມແລ້ວຢາກເຕີບໂຕເອງ ຢາກເປັນຜູ້ບໍລິຫານເອງ ຈັ່ງຄ່ອຍຍັບມາສູ່ ບີ ພີ Matrix ເນາະ ບີ ພີ Execution Matrix ນີ້ຈະເປັນກະບວນການພັດທະນາຕໍ່ໄປເນາະ ແລ້ວກໍຫຼັງຈາກນັ້ນກໍຊິເຄື່ອນເຂົ້າສູ່ກະບວນການ ພີ ໜຶ່ງສອງຫ້າ ທຸກທ່ານ. ສະນັ້ນໃນຫົກວົງກົມນີ້ກໍຄືນັບແຕ່ວົງກົມ ເອສ ໜຶ່ງ ເອສ ສອງ ເອສ ສາມ หนึ่ง พี ບີ ພີ Matrix ຫຼືວ່າ ບີ ພີ Execution Matrix ຫຼືວ່າຈະເປັນ ພີ ໜຶ່ງສອງຫ້າ ແຕ່ລະວົງກົມນີ້ທີ່ເຮົາເຄື່ອນນີ້ຈະມີຄວາມໝາຍຂອງແຕ່ລະວົງກົມເນາະທີ່ແຕກຕ່າງກັນ ແລະມີວັດຖຸປະສົງທີ່ແຕກຕ່າງກັນທຸກທ່ານ. ແບບໃດມາເບິ່ງຕົວນີ້ເນາະ ເບິ່ງນີ້ ເອສ ໜຶ່ງ ນະທ່ານເນາະ ເອສ ໜຶ່ງ ນີ້ຈະເປັນພາກເປີດທຸກທ່ານ. ຄຳວ່າເປີດໝາຍວ່າເປັນເປີດຕະຫຼາດ ເປີດຕະຫຼາດ ເປົ້າໝາຍຂອງ ເອສ ໜຶ່ງ ເປີດຕະຫຼາດນີ້ກໍຄືຫາລູກຄ້າຂາຈອນເນາະ. ສະນັ້ນລູກຄ້າຂາຈອນໝາຍຄວາມວ່າເຮົາ ອ່າ ເປັນກະບວນການທີ່ໃຫ້ສະມາຊິກຫຼືວ່າຜູ້ນຳທີ່ຢູ່ໃນລະບົບບໍລິສັດນີ້ສາມາດທີ່ຈະຫາລູກຄ້າຂາຈອນໄດ້ເນາະ. ລູກຄ້າຂາຈອນໝາຍຄວາມວ່າລູກຄ້າທີ່ມາແລ້ວກໍຫາຍໄປນັ້ນແຫຼະເນາະ ແຕ່ວ່າມັນຈະມີທັງໝົດຢູ່ສາມກິດຈະກຳດ້ວຍກັນທີ່ໃຫ້ເຮັດຢູ່ໃນ ເອສ ໜຶ່ງ ພາກເປີດຕະຫຼາດນີ້ ຈະມີ ພີ ເອສ ໝາຍຄວາມວ່າ Personal Selling ຄືເຮົາຂາຍສິນຄ້າຕົວຕໍ່ຕົວເນາະ. ເອຊ ເອສ ມາຈາກຄຳວ່າ Home Sale ຄືເຮົາຈະລົງເປີດຕະຫຼາດເນາະ. Home Sale ເປີດຕະຫຼາດນີ້ເຮົາຈະລົງເປີດຕະຫຼາດແຕ່ລະໝູ່ບ້ານ ຊຶ່ງ ອ່າ ຊິມີ วิชาการเนาะ จากหน่วยงาน ของห้องการ จากห้องการกสิกรรม และสิ่งแวดล้อมประจำเมือง เมืองเมืองเมืองนั้นที่เขาลงเนาะเขาขอเอกสาร ลงขับเคลื่อนการตลาดร่วมกับภาครัฐโดยตรงเนาะส่วน โอ พี พี ก็สิแม่นกระบวนการจัดกิจกรรมอยู่ที่บริษัทหรือว่าอยู่ที่โรงแรมเนาะฉะนั้นสามกิจกรรมนี้เป้าหมายก็คือหาลูกค้าขาจรนะคือเปิดตลาดทุกท่านฉะนั้นทุกคนเนาะที่มาเฮ็ดธุรกิจคือต้องผ่านกระบวนการ เอส หนึ่ง นี่ก่อน เนาะอันนี้แม่นแม่ทีมของท่านหรือว่าผู้บริหารของท่านจะพาเฮ็ดเนาะ พอได้เข้ามาสู่บริษัทอย่าลืมเฮ็ด เอส หนึ่ง นี่ก่อนเนาะ อ่าตัวนี้แม่นแม่ทีมของท่านผู้นำของท่านผู้บริหารของท่านพาเฮ็ด เอส หนึ่ง นี่เด้อ อ่าหลังจากเฮ็ด เอส หนึ่ง เรียบร้อยแล้วเนาะ อ่าเฮาก็มีลูกค้าเรียบร้อยเนาะลูกค้าขาจรเกิดการซื้อการขายกันเรียบร้อย หลังจากนั้นแล้วก็สิมีกระบวนการที่สองคือว่ากระบวนการตาม ตามนี่ตามเพื่อหยังก็คือตาม ลูกค้าขาจรแหละให้มาเป็นลูกค้าขาประจำนี่คือเป้าหมายของการตาม เปลี่ยนทุกท่านเปลี่ยนสถานะเนาะจากลูกค้าขาจรที่เขาซื้อแล้วก็แล้วไป มาเป็นลูกค้าขาประจำนี่ในนาม เอ ส สอง ซึ่ง เอ ส สอง ก็สิมีทั้งหมดอยู่สามกิจกรรมเนาะก็สิมี เอช เอ็ม House Meeting อันนี้มันจะเป็นการนัดพบปะอยู่เฮือนของกลุ่มเป้าหมายเนาะแล้วก็ ซี ที คือว่า Center Center นี่แม่นจัดอยู่ที่บริษัทเนาะ ซึ่ง แม่ทีมต่างๆเนาะร่วมกันจัด ตัวนี้มันจะหับสมาชิกสมาคม ครอบครัว พลัสโกลาวเนาะตัวนี้จะเป็นสมาชิกสมาคม พี หนึ่งสองห้าแม่นแม่นมานี่ และ โอ พี พี วี ไอ พี ท่าน โอ พี พี วี ไอ พี นี่แม่นอ่ามอบใบยั่งยืนเนาะ อัพตำแหน่งของผู้นำ พี หนึ่งสองห้า เพื่อให้เขาได้นำใบยั่งยืนดังกล่าวนี้มาอัพตำแหน่งให้สมาคม อันนี้คือเป้าหมายของ เอ ส สอง คือตามตามไผตามตัวนี้แหละลูกค้าขาจรนี่มาเป็นลูกค้าขาประจำเนาะอันนี้มันจะขายนโยบายบริษัทมี มวลมีเที่ยวมีรางวัลพิเศษต่างๆเขาก็สิมาเข้าใจตัวนี้มีกิจกรรมร่วมกันเนาะสนุกสนานกินเลี้ยงกันอันนี้คือ คือ เอ ส สอง ท่านอันนี้แม่น นาแม่ทีมเนาะแม่ทีมพาเฮ็ดคือกันตัวนี้ท่านเนาะ อ่าหลังจากเมื่อผ่านกระบวนการนี้แล้วเริ่มเนาะอยากมาเป็นคู่ค้า อยากมาเป็น อยากศึกษาเบิ่งธุรกิจต่างๆอยากเนาะจากลูกค้าขาจรมาเป็นลูกค้าขาประจำแล้วอยากเปลี่ยนสถานะเจ้าของ มาเป็นคู่ค้ากะมาสู่ เอส สาม ท่านบริษัทก็มีกระบวนการปั้น ปั้นก็คือการ ยกระดับเนาะยกระดับลูกค้าขาประจำให้มามาเป็นคู่ค้าเข้าระบบบริษัทเห็นป่ะนี่แหละท่าน อ่าขั้นตอนตัวนี้คือคู่ค้านี่คือจะมีทั้งหมดอยู่สามกิจกรรมเหมือนกันกิจกรรมคือคอร์สที่บริษัทนี่คณะอาจารย์จะเป็นคนสอนสอนก็คือ ตัวท่านก็ไม่ได้นำสมาชิกของท่านเข้าสู่คอร์ส เวิร์ พี จี อันนี้จะเป็นการเที่ยว ประเทศไทยเนาะเที่ยวภาคอีสาน ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นอีสานใต้ตัวนี้ก็คือ อ่าจะมีคอร์สในการเปิดภูมิธุรกิจเปิดโลกธุรกิจของพลัสโกให้ลึกซึ้งให้เข้าใจเนาะหลังจากนั้นแล้วอยากอยากเป็นคู่ค้าจริงๆจะมาเข้าสู่ บี ที ซี แล้วก็เข้าสู่ เอส ที พี บริษัทก็สิเปลี่ยน การแต่งตัวของท่านเนาะ เปลี่ยนบุคลิก เปลี่ยนความกล้าหาญจากบ่กล้า จากเพียงแต่ซื้อกินซื้อใช้เข้ามาสู่กระบวนการมีความรู้มีความสามารถมี mindset ที่เป็นอันเดียวกันกับบริษัท อันนี้คือจะเป็นขั้นตอน เอ สาม เนาะ หลังจากผ่านกระบวนการ เอ สาม แล้วบัดนี้จังอ่ายับเข้าสู่ หนึ่ง พี หนึ่ง พี นี่แม่นอ่าอันนี้จะเป็นกระบวนการฟอร์มทีมท่าน ฟอร์มทีมคือหยังหมายความว่าเจ้าเริ่มอยากอยากเป็นทีมละเยอะเริ่มอยากมาขึ้นมาวางแผนหาเงินเนาะอันนี้คือจะเป็นกระบวนการหาลูกทีมปั่นไปทีมนั่นแหละคือเจ้าอยากเป็นทีมแหละอันนี้ก็สิมีสามกิจกรรม ที่ คณะผู้นำหรือว่าผู้บริหารพาเจ้าเฮ็ดนั่นก็คือจะมี plan work plan work มันก็ว่าวางแผนงานร่วมกัน เพื่อจะพาตัวท่านนี่ไปสร้างเงินเข้ากระเป๋า เนาะและตัวท่านก็เกิด progressive progressive หมายความว่าท่านต้องมีความก้าวหน้าเนาะอัพตำแหน่งเจ้าของ อ่าแต่ละตำแหน่งตำแหน่งในผู้นำ พี หนึ่งสองห้าให้สำเร็จ และ เกิดมีความอยากเป็นเจ้าของทีมเองท่านก็สามารถตั้งตัวเองเนาะเป็นคณะทีมงานของ พี หนึ่งสองห้า ได้เลย นะอันนี้คือระบบบริษัทก็สามารถที่จะ แยกให้ท่านเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่สามารถบริหารทีมของตัวเองได้เห็นป่ะอันนี้คือ สาม เอส หนึ่ง พี เห็นป่ะท่าน เอส หนึ่ง คือพาหาลูกค้าขาจรมี สาม กิจกรรม หลังจากได้ลูกค้าขาจรเนี่ยเปลี่ยนสถานะจากลูกค้าขาจรมาเป็นลูกค้าขาประจำ โดยที่นำเฮ็ดกิจกรรม เอส สอง อีก สาม กิจกรรม เมื่อเป็นลูกค้าขาประจำแล้ว อยากเป็นคู่ค้าเขาระบบบริษัทเนาะกับบริษัทก็สิมีคณะอาจารย์นำพาท่านมาจัดคอร์สให้ท่านมาปรับทัศนคติ ปรับความคิด ปรับแนวทาง ปรับเลือด ปรับเนื้อ ให้เป็นเลือดสีเดียวกันกับ พลัสโกลาว ใน สาม คอร์สก็คือ World พี จี บี ที ซี เอส ซี พี และหลังจากเมื่อนั้นแล้วท่านรู้สึกว่าโอเค เป็นเลือดเป็นเนื้อแล้ว หลังจากมาเข้าสู่กิจกรรมหนึ่ง พี ฟอร์มทีม วางแผนงานเพื่อจะพาหาเงิน และท่านก็ต้องวางแผนดึงเจ้าของก้าวหน้าแต่ละขั้นแต่ละขั้นแต่ละขั้น เพื่อเป็นคณะผู้นำของระบบ ระบบทีม พี หนึ่งสองห้า ของบริษัททุกท่านโอเค เมื่อท่าน มีความก้าวหน้าและพร้อมเป็นแม่ทีมแล้วท่านเนาะ เอออยากทำงานอยากใหญ่อยากมาเป็นผู้บริหารต่างๆแม่น ผู้ใดพร้อมพอใจ ด้วยตัวเองแล้วจึงมาลงชื่อเขามาเฮียนตัวนี้นำประธานบริษัทเนาะท่านเนาะจะเป็นหลักสูตร บี พี Matrix และก็ บี พี Execution Matrix ตัวนี้จะเป็น จุด การพัฒนาให้ท่านรู้จักจุดกำเนิดหรือว่าบ่อกำเนิดของ ของหุ้นส่วนธุรกิจก่อนจะเป็นนักธุรกิจได้ต้องมีความรู้อิหยังเนาะ ที่จะไป สร้างธุรกิจของเจ้าของสร้างองค์กรเจ้าของได้ อ่าตัวนี้แม่นกระบวนการอีกสามอ่าสอง สอง สอง สองขันเนาะใน บี พี Matrix กับ บี พี Execution Matrix คือเป้าหมายคือปั้นท่านให้เป็นผู้นำ ทีมเอง และปั้นท่านให้เป็นผู้บริหารองค์กรเองฉะนั้นเมื่อท่านพร้อมแล้วท่านก็ลงชื่อมาเรียนตัวนี้เนาะบริษัทก็เรียนฟรีท่านเรียนฟรีเนาะบริษัทให้ท่านเรียนฟรี เมื่อท่านรับการพัฒนาผ่านสองอย่างนี้แล้ว ต่อมาแม่นท่านก็มาเข้าสู่ พี หนึ่งสองห้าแม่นก็นี่จะเป็นกระบวนการ ຮັກສາອົງກອນ ແລ້ວກໍມອບວຽກມອบงาน มอบລະບົບສົ່ງຕໍ່ໃຫ້ທ່ານສາມາດໄປທຳເອງ ສະນັ້ນໂຕນີ້ເນາະ ພໍໄດ້ພ້ອມເປັນເຈົ້າຂອງລະບົບ ຄືວ່າອອກຕາຕະລາງປະຈຳສຳນັກງານ ຕັ້ງກຸ່ມມາແລ້ວກໍຈັດຫົກວົງກົມເນາະ ຫຼັງຈາກນັ້ນທ່ານກໍມາເປັນເຈົ້າຂອງອ່າລະບົບ ຫຼືມາເປັນອາຈານສອນໃນລະບົບເອງ ຊຶ່ງບໍລິສັດກໍຊິມີກະບວນການພັດທະນາທ່ານມາຈາກ บี พี Matrix มาจาก บี พี Execution Matrix แล้วเนาะ หลังจากนั้นท่านก็มีหน้าที่ขับเคลื่อนหกวงกลมเอง คือท่านเมื่อท่านเป็นวงกลมที่ หก แล้ว ท่านก็มีหน้าที่ เอส หนึ่ง โดยตัวเอง มาเฮ็ด เอส สอง มาเฮ็ด เอส สาม มาเฮ็ด หนึ่ง พี แล้วก็ดึงคนมาใส่ในหมุนในหกวงกลมนี่ เออ อันนี้คือวัตถุประสงค์เลยเนาะ อ่า อันนี้คือหน้าที่ของแต่ละคน ถ้าอยากเปลี่ยนเจ้าของเปลี่ยนสถานะจากคนธรรมดาให้มาเป็นเจ้าของระบบนี่คือเอาตัวเองมาขับเคลื่อนหกวงกลมนี่ให้มันประสบความสำเร็จ ไปตามขั้นทมิตเอาตัวเองมาเคลื่อนก่อน หลังจากเฮาเข้าใจเฮาก็เอาทีมของเฮาฝั่งซ้ายฝั่งขวาองค์กรของเฮาใต้ล่างมาขับเคลื่อนในระบบ สุดท้ายแล้วท่านจะมีรายรับแบบ passive income โดยระบบมันพาทำส่วนสินค้ามันจะถือขายผ่านสมาชิกของเฮาอยู่ใต้องค์กร มันจะถือขายผ่านระบบหกวงกลมที่บริษัทเพิ่นพาเฮ็ดพาทำแบบอัตโนมัติท่านเนาะ อันนี้คือกระบวนการ แล้วมาเบิ่งอ่าในหกวงกลมนี้ บริษัทก็สิเริ่มตัวท่านเริ่มต้นเข้ามา บริษัทก็สิมีคณะพาเฮ็ดพาทำก่อนเนาะ หมายความว่าแต่ละขั้นแต่ละขั้น เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม หนึ่ง พี บี พี Matrix บี พี Execution Matrix หรือว่า พี หนึ่ง สอง ห้า หกวงกลมนี่บริษัทก็สิมีคณะบริหารคณะจัดการพาที่เฮ็ดก่อนเนาะ เริ่มต้นจาก เอส หนึ่ง เปิดตลาด สาม ขั้นตอนนี้เนาะ แม่นท่านเข้ามาปั๊บสมิธท่านก็มาพัวพันเนาะ มาพัวพันมาวางแผนร่วมกับคณะผู้บริหารของบริษัทที่เพิ่นใส่เสื้อสูทสีกรมเนาะ อ่า คณะนี้จะเป็นคณะที่บริษัทอนุญาตให้ลงเปิดตลาดแต่ละพื้นที่ร่วมกับห้องการกสิกรรมและสิ่งแวดล้อมของเมืองเมืองนั้นเนาะ ภายใต้กฎหมายภายใต้เอกสารข้อตกลง หรือว่าใบแจ้งการใบกิจสัมพันธ์ต่างๆร่วมกับภาครัฐนั่นเองท่านเนาะ ฉะนั้นผู้ใดอยากให้ไปเปิดอยู่บ้านท่าน อยากให้ไปเปิดท่านหรือว่าท่านอยากไปศึกษาวิธีการหาลูกค้าขาจรแบบใดที่ให้ถูกต้องถูกใจถูกกฎหมาย ท่านก็สามารถพัวพันกับต้นสายของท่านเนาะ ต้นสายก็คือผู้นำต้นสายของท่านที่เป็นผู้บริหารสูตรสีกรมนี่เนาะ อันนี้บริษัทจะอนุญาตให้เฉพาะผู้บริหารนี้ ผู้บริหารองค์กรนี้ในการรับผิดชอบ เอส หนึ่ง เปิดตลาด ฉะนั้นผู้ใดเข้ามาแล้วอยากไปศึกษาก็สามารถเข้าไปพัวพันกับต้นสายของท่านเนาะ ต่อมาหลังจากเปิดตลาดแล้วบัดนี้ เอส สอง เอส สอง ก็สิมีผู้รับผิดชอบก็คือคณะกรรมการบริหารเนาะ ผู้ผู้นำที่ใส่สูทสีม่วงเนาะ สูทสีม่วงนี่คือหมายความว่าเขามีหน้าที่เปลี่ยนลูกค้าขาจรให้เป็นลูกค้าขาประจำเนาะ หมายความว่าท่านกับเขามาแล้วท่านกลับไปศึกษาข้อมูล ต่างๆเนาะกับคณะกรรมการบริหารนี่เพิ่นสิพาท่านลงวิธี ตามลูกค้าจังได เปลี่ยนลูกค้าจังไดให้จะเป็นลูกค้าขาจรเป็นขาประจำได้เห็นบ่ หลังจากนั้นแล้ว ก็เคลื่อนมาสู่ เอส สาม เอส สาม จะมีคณะ อาจารย์เนาะคณะอาจารย์จะเป็นคณะผู้ผู้บริหารที่ใส่สูทสีแดงสามนี้เนาะ อ่าตัวนี้จะเป็นคณะอาจารย์เนาะท่านเนาะเพิ่นมีหน้าที่ในการให้ความรู้ใน เอส สาม มีหน้าที่ที่บริษัทต่างๆมาเนาะให้เป็นผู้ปั้น เนาะปั้นคู่ค้าในสามคอร์สดังกล่าวนี้ฉะนั้นท่านสิเห็นว่าแต่ละวงกลมเพิ่นเพิ่นสิมีคณะบริหารคณะจัดการเป็นแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มไว้แล้วท่านเนาะอ่าหลังจากนั้นส่วน หนึ่ง พี หนึ่ง พี จะเป็นเริ่มแต่ผู้นำ supervisor สามารถจัด หนึ่ง พี ได้ก็คือการรวบรวมทีมแต่ละท่านสมาชิกแต่ละท่านที่อยากหาเงิน อยากวางแผนร่วมกันเพื่อลงพื้นที่ เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม แล้วแล้วแต่อันนี้แม่น ผู้นำ supervisor สามารถที่จะรวบรวมทีมเจ้าของมาฟอร์มทีมได้เลยตัวนี้เนาะอ่าหลังจากนั้นบอกแต่สาม เอส หนึ่ง พี ก็จะมีผู้บริหารผู้ดูแลแต่ละข้อแต่ละข้อเรียบร้อยไปเบิดแล้ว ส่วนนี้หลังจากนั้นก็คืออยาก อยากเข้ามาเรียน บี พี Matrix หรือว่า บี พี Executive Matrix กระบวนการพัฒนาโดยที่มีประธานสอนเอง เพื่อให้ท่านเป็นผู้นำเป็นผู้บริหารอันนี้ท่านต้องมาติดต่อกับ ซี อี โอ ทีมของท่าน เนาะ ซี อี โอ ทีมคือเจ้าของทีมของท่านแหละ ไปติดต่อว่าเขาอยากเขียนหูตรงนี้อยากมาพัฒนาตัวนี้ ซี อี โอ เพิ่นก็มีหน้าที่ เป็นเจ้าภาพจัดแต่ว่าวิทยากรจะเป็นประธานโดยหลักเลยเนาะหลังจากพัฒนาท่าน เป็นผู้นำเป็นผู้บริหารตามกฎนี้แล้วแม่นบริษัทก็จะส่งต่อให้ท่าน พี่มาสู่วงกลมที่หกคือ พี หนึ่งสองห้าคือกระบวนการรักษากับส่งต่อระบบตัวนี้แม่นเป็นหน้าที่ของผู้จัดการแล้วก็คณะผู้บริหาร พี หนึ่งสองห้า อันนี้แม่นเป็นคน หับส่วงต่อเห็นบ่ สังเกตเบิ่งแต่ละวงกลมแต่ละวงกลมนับแต่ เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม หนึ่ง พี บี พี Matrix Executive Matrix พี หนึ่งสองห้า บริษัทจะมีคณะบริหารสูตรแต่ละสีแต่ละสีนี่ในการมารับผิดชอบที่จะเป็นพี่เลี้ยงให้กับท่านฉะนั้นในบริษัทพลัสโกลาบ่มีกระบวนการที่ชัดเจนทั้งหมดเนาะในหกวงกลมนี่เนาะเพื่อหยังเพื่อจะนำพาท่าน ไปสู่ความสำเร็จได้เนาะมีพี่เลี้ยงมีผู้นำมีผู้บริหารมีผู้รับผิดชอบแต่ละขั้นแต่ละตอนฉะนั้นทุกท่านเข้ามาสู่พลัสโกลาวขอแต่ท่านศึกษาเข้าใจและอยากเฮ็ดอยากทำมีความอยากอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตอยากเป็นนักธุรกิจจริงๆโดยที่มีทุนหรือบ่มีทุนบ่สำคัญสำคัญแม่นทุนที่ต้องมีสุดคือความอยากและความอยากเฮ็ดอยากทำอยากเดิน อยากเปลี่ยนแปลงเจ้าของอยากพัฒนาตัวเอง ระบบหกวงกลมของเฮานี้ สาม เอส หนึ่ง พี Academy ยินดีต้อนรับเนาะและก็พร้อมที่พาท่านไปสู่ความสำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์